ครับเพื่อนๆก็ พาเพื่อนๆนะมาเลาะหาหน่อไม้แป๊บเดียวนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นก็เป็นภูเขานะครับเพื่อนๆหน่อแบบเนี้ย หน่อแบบธรรมชาติจริงๆนะ ดูครับสีประมาณนี้นะ นี่เลยครับ เอาไม้หน่อนี้ก่อน หักให้เพื่อนๆดู โอ้ นี่เลยครับสดๆหน่อนี้ก็มีครับ สวยงามทีเดียวครับ นี่เลย โอ้ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็พามาเลาะฮองเหมียงนะครับได้ยินเสียง น้ำไหลมาครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ฮองเหมียงธรรมชาตินะครับน้ำที่อยู่ในคลองเล็กๆนะครับเพื่อนๆตามชนบทนะครับ จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมี ความสวยงามหรือธรรมชาติ ได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปชมนะครับเพื่อนๆไปชมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็น ฮองเหมียงนะครับน้ำธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่ครับ หน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ น้ำ ใน ฮองเหมียงเส้นนี้นะครับก็จะไหล ไปสุดนู้นเลยครับสุดหมู่บ้านนะครับสุดไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับเพื่อนๆก็จริงๆน้ำก็จะไหลแรงกว่านี้นะครับอู้เจอหน่อไม้ เดี๋ยว จะไปตัดหน่อไม้ สักหน่อหนึ่งครับ เอาหน่อสดๆนะครับ ออกเยอะมากครับช่วงนี้ เดี๋ยวลองไปตัดดู ออกเยอะแต่ว่าก็คนก็จะเอาไปก่อน <laughs> นี่ครับเพื่อนน้ำก็จะสีประมาณนี้นะ นี่เลยครับ ก็จะสี ยังไม่ใสครับปกติเขาจะใสกว่านี้อันนี้น้ำเพิ่งฝนตกนะครับ ฝนตกใหม่เนาะเดี๋ยวจะลองเลาะไปทางนู้นให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ เลาะไปทางนี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พอดีไปเจอหน่อไม้หน่อหนึ่งอยู่ตรงนู้นกอนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเลาะกันเลยครับ ลืมบอกเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นก็เป็นภูเขานะครับเพื่อนๆ ภูเก้าภูพันคำนะครับ ภูขาดนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองไปเดินดูจุดที่สามารถข้ามไปได้ครับ ข้ามไป ฮองเหมียงไปได้ครับ นี่ครับ นี่เลยครับฮองเหมียง เห็นไหม นู่นเลยครับ น่าจะหาจุดข้าม ลำบากอีกแล้วนี่ ครับ นี่เพื่อนๆ เจอแล้วเจอแล้วหน่อหนึ่งเห็นไหม นี่เดี๋ยวมาเอาครับ เดินดูก่อน ฝั่งนู้นก็จะเป็น ป่าข้าวเหมือนกัน แต่ว่าหน่อไม้น่าจะ โดนหาไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวพาเลาะฝั่งนี้สักหน่อยชมบรรยากาศ ฮองเหมียงนะครับ ฮองเหมียง บ้านๆนะครับเพื่อนๆ โอ้ โหนู่น เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ว่า เจอหน่อไม้แบบ หน่อแบบเนี้ย หน่อแบบธรรมชาติจริงๆนะ ดูครับ เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดู เพื่อนเห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนโอ้โห ธรรมชาติจริงเลยครับดูครับดู น้ำยังไหลอยู่เลย นะครับมีอีกหน่อนึงแต่หน่อนั้นอยู่ติดน้ำเลยนะเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนดูนะ นู่นเลยครับเกิดริมน้ำเลย โอ้ เดี๋ยวไปต่อจักหน่อยครับเดี๋ยวจะพาแวะย้อนกลับมานะครับก็ ไม่เจอมาหาหน่อไม้นะครับก็ถ้าเจอก็ จะแวะเล็มๆนะครับ พอได้ชิมเพราะว่าเยอะเหลือเกินครับที่บ้านก็หลายแห่งครับ เกินไป ตอนนั้นก็น่าจะมีแต่มันรก รกแล้วก็ จะไม่ไปนะครับ รกมากแล้วก็จะไปไม่ได้นะครับเพื่อน หน่อไม้ ก็ใหญ่เลย นี่ครับธรรมชาติ โอเคครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปแล้วก็ ข้ามไปเลาะหาหน่อไม้อีกฝั่งหนึ่งเนาะนะครับเพื่อน ขอหน่อไม้ได้เด้อครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปดูนะครับ นี่ครับ โอ้เลยครับ เป็นร่องเป็นคลองเลยนะครับ จริงๆก็ข้ามตรงนี้ได้ ข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวดูหน่อไม้ก่อน นี่ครับ หน่อไม้หน่อนี้ก่อน หักให้เพื่อนๆดู โอ้ นี่เลยครับ สดๆ นี่ครับหักให้เพื่อนๆดูนะที่บ้านก็มีแบบนี้นะครับ ยายมา เลาะ หลังบ้านนะครับ นี่ครับ หักให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เดี๋ยวจะข้ามให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะลึกสักหน่อย เฮ้ย ข้ามมาแล้ว ลึกสักหน่อยนะเพื่อน ข้ามมาก็เจอหน่อเล็กๆแบบนี้ นี่เลย ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ เจอนาข้าวเหมือนกัน สำรวจ สักหน่อยครับ นี่เลย มีแต่หน่อไม้ ร้วนๆนะครับ ข้างฮองเหมียง เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อที่เราเดินผ่านไป ยังอยู่หรือเปล่า เป็นโกนี้นะ เป็นโกนู้น เป็นอีกโกหนึ่งหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว โอ้ ข้าวป่านี้ก็สวยดีนะครับ น่าอยู่ น่าจะเป็นกอนี้แหละ ที่เรามองเห็นนะครับเพื่อน โน่นนะครับ กอที่อยู่ริมน้ำ ส่วนกอที่อยู่ ข้างๆนั่นอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวอ้อมไปให้เพื่อนๆดู นี่ครับเพื่อนๆนี่เลย หากเพื่อนๆได้ดูเลย เพื่อนเห็นไหม อ่อนๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ เป็นเพี้ยนะไม่เป็นไรครับ นี่เลยครับ สดๆเลย นี่ เพื่อนเห็นไหม นี่ กำลังอัวรัวเลย เดี๋ยวไปดู หน่อที่ กำลังพ้นน้ำมา ไม่รู้จะลงไปให้เพื่อนๆดูได้ป่ะ อยากพาเพื่อนๆไปดูนะ โอ้โห นู่นเลยครับ น่าจะไปยากแล้ว <laughs> น่าจะไปยากสักหน่อยครับ เดี๋ยวหน่อข้างๆก็พอละ เนาะ ครับเพื่อนเอาหน่อข้างๆก็พอละ นี่ครับ เดี๋ยวหน่อข้างๆให้เพื่อนดู พอละ นี่ครับ ในถุงพาย โอ้ หน่อนี้ก็มีครับ สวยงามทีเดียวครับ นี่เลย โอ้ สวยงามครับเพื่อน พอ เดี๋ยวจะเอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกนะครับ พอได้กินนะหน่อไม้สดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกก้อนหนึ่งที่เราเดินผ่านแล้วก็ พอนะครับเพื่อน อันนี้เป็นหน่อไม้ธรรมชาติจริงนะ นู่นเลยครับ นี่เราจะไม่เอานะครับเพื่อน เดินดูเฉยๆ โอ้ นี่ครับฮองเหมียงก็จะไหลเป็นแบบนี้นะครับ นู่นเลยครับ เดี๋ยวไปดู ลกแบบนี้จะมีหรือเปล่า บางทีก็ มีคนแถวนี้ครับเขาก็มา สับออกไป มาหักออกไป เจออีกหน่อนึงครับเพื่อนๆ ปิดท้ายแล้ว ยอดเลย พอดีเลยจิ้มน้ำพริกนะครับเพื่อน ว้าว ครับเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้นี่ โอเค เดี๋ยวขอไปเอาหน่อนั้นแล้วก็พอเลยครับ เพื่อน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ไม่เห็น เดี๋ยวไปเอาหน่อนู้นให้เพื่อนดูนะครับ แต่ว่า ตั้งกล้องไม่ได้ครับนู้นหน่อนู้นนะครับ ครับเพื่อนๆก็ พาเพื่อนๆนะมาเลาะหาหน่อไม้แป๊บเดียวนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ นู่นครับ หน่อนู้น ข้างหลังนั่นก็มีนะ ข้างหลังก็มีอีก แต่ว่าเราไม่ได้เอาไป ขายนะครับว่าจะเอาไปพอได้ จิ้มน้ำพริกกินนะครับ ยังไงก็มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเลาะฮองเหมียงนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเรานะครับ บ้านสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตผลนะครับ ที่เราไป เลาะหาหน่อไม้ ให้เพื่อนๆได้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นหน่อยาวหน่อใหญ่นะครับ ก็มีข้างใน ถุงพายนะครับ เอาให้เพื่อนๆได้ชม เดี๋ยวจะไป ต้ม จิ้มน้ำพริกนะครับเพื่อนๆก็ เอาพอแค่สนุกสนาน <laughs> เอาแค่พอกินนะครับเพื่อนๆเรา ทานหมดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเพื่อนๆ นี่ หมดแล้วนะครับหมดแล้วเอามาแค่นี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้เอามาเยอะนะครับแค่นี้ก็ พอแล้วนะครับสำหรับ การทำลวกจิ้มนะครับโอ้ย เดี๋ยวจะเอาไปปอก ต้มนะครับ จิ้มแจ่วนะครับกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นี่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่รับชมและติดตามนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณจากใจครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจมองมุมใหม่กับPrasert Th ด้วยนะครับสวัสดีครับ